เอ่ออาอ้วนก็พูดไปค่ะพูดไปเยอะๆๆๆๆๆค่ะเหมือนกับตาเมือนธมปราสาทตาเมือนธมเราคงเห็นคลิปแล้วใช่ไหมคะทหารไทยแบบโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
อ่า
แล้วเราก็คงได้ยินเสียงของแม่ทัพภาคสองแล้วใช่ไหมคะเฟี้ยวมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณภูมิธรรมเนี่ยชี้แจงเหตุสั่งถอนกำลังจากปราสาทตาเมือนธมกลับไปใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นเพียงลดการเผชิญหน้า เขาบอกลดการเผชิญหน้ากลัวว่าจะเกิดสงครามแต่ยืนยันว่ายังคงรักษาอธิปไตยไว้ทุกส่วนแล้วก็บอกว่าสงครามมันไม่ดีต่อใครเลยนะเราไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมเรื่องปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คือคือวันนั้นผมได้สัมภาษณ์และได้บอกแล้วแต่ผมไม่อยากพูดรายละเอียดเพราะว่าก็ต้องไปดูความชัดเจนที่มันเป็นอยู่ผมบอกว่าใครที่ตั้งแต่ที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามนะใครอยู่ที่จุดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นส่วนไอ้ที่มันลุกล้ำมาหรืออะไรมันก็กลับถอยออกไปนะครับในส่วนต่างๆแล้วก็พยายามจะให้ถอยจากที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ทั้งสองฝ่ายก็คือไม่อยากให้อยู่ใกล้เพราะว่ามันก็มี เวลาพลทหารต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะแสดงท่าทีกิริยาอะไรแล้วถ้ามันเกิดความไม่พึงพอใจกันแล้วเกิดสัญญาณอะไรสักอย่างที่เป็นความรุนแรงเกิดขึ้นมันจะบานปลายและกลายเป็นสงครามได้ผมถึงให้ถอยออกจากแต่ละจุดไม่ได้หมายความว่าถอยให้เขามายึดนะครับถอยเพื่อจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะครับแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ เราเสพสื่อก็ดีหรือเราพิจารณาในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะพิจารณาอย่างใช้สติความรอบคอบนะครับ เรามีหน้าที่อย่างเดียวเรารักษาอธิปไตยของประเทศเราหลีกเลี่ยงการที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วเราก็พยายามจะลดเงื่อนไขที่จะสร้างให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยจริงๆตอนที่เกิดดราม่าขึ้นเนี่ยทางท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านก็ได้แก้ไขไปยังต้นข่าวด้วยแล้วนะครับตั้งแต่ฉบับทีวีที่ได้พูดก็ได้เรียนไปแล้วแต่ว่าก็ก็ ขณะนี้บางทีมีคนที่ไม่รอบคอบหรือเอ่อไม่ใช้ วิจารณญาณในการที่จะตรวจสอบสิ่งต่างให้ดีแล้วก็หวน ใช้ความเร็วความจัดการในการรีบวิพากษ์วิจารณ์มันไม่เป็นผลดีนะครับถ้าเป็นธรรมดามันก็จะเป็นความเข้าใจผิดกันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้อง กับหลายๆเรื่องที่จะนำไปสู่ความรุนแรงถึงขั้นสงครามหรืออะไรเงี้ยมันมันต้องคำนึงถึงเพราะว่าสงครามเกิดขึ้นไม่เป็นผลดีต่อใคร ผมยังยืนยันนะครับว่าเรายังรักษาจุดอธิปไตยของเราทุกส่วนแม้กระทั่งผมเข้ามาลดกำลังจะลดกำลังกองทัพเนี่ยก็ยังบอกเขาว่าลดให้ได้ประสิทธิภาพอย่างน้อยขั้นต่ำเราต้องสามารถปกป้องอธิปไตยของประเทศได้แล้วส่วนเกินที่เป็นไขมันก็รีดออกซะแล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนกำลังคนก็จะแก้ปัญหาได้เพราะนั้นผมว่าต้องดูเจตนาแล้วก็ค่อยๆเข้าใจไม่งั้นเราจะตกเป็นเหยื่อนะครับบางทีมีผู้หวังดีไม่หวังดีเข้ามาจุดประเด็นก็จะกลายเป็นประเด็นที่บานปลายได้หรือบางทีเรามองไปโดยไม่รู้เท่าไม่ถึงการมันก็สร้างประเด็นที่จะเกิดความกระจายการการ ปัญหาได้นะครับ
คือสรุปคือปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์เป็นของไทย เพราะฉะนั้นถ้าทหารเขมรขึ้นมาร้องเพลงชาติเขมรหรือว่าคนที่เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านหรือเมียกำนันของเขมรเนี่ยเดินขึ้นมาแล้วก็มานั่งยืนร้องเพลงชาติของเขมรเนี่ยเราควรจะทำยังไง
อืม อืม
เราก็ต้องเชิญเขาออกไป
อ่า
ทหารพูดถูกแล้วว่าคุณขึ้นมาเที่ยวได้ค่ะ
จะมาแสดงสัญลักษณ์
แต่คุณจะมาแสดงสัญลักษณ์ของประเทศคุณไม่ได้ค่ะบนพื้นที่ของแผ่นดินเราคือจังหวัดสุรินทร์
อืม
เราชัดเจนไหมคะไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะคุณภูมิธรรมคะสั้นๆง่ายๆปราสาทตาเมือนธมเป็นของจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์อยู่ในประเทศไทย ถ้าไม่รู้ไปดูแผนที่ประเทศไทย ถ้าทางหากว่าอยู่สุรินทร์อยู่ติดกับเขมรเขมรจะเดินขึ้นมาชมปราสาทตาเมือนธมได้ค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมเสร็จแล้วก็ลงไปฐานก็ปิดชายแดนเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าจะขึ้นมาแสดงสัญลักษณ์ความเป็นเขมร โดยการร้องเพลงไล่รำหรือแต่งชุดทหารขึ้นมา ไม่ถูกไม่ควรค่ะ สิ่งเดียวก็คือว่าอย่ามาบอกทหารไทยว่าให้ถอย สิ่งเดียวไม่ควรจะพูดว่าเราเราไม่ควรจะเกิดสงครามสงครามไม่ใช่เรื่องดีมันไม่ใช่สงครามค่ะมันเป็นเรื่องของระเบียบปฏิบัติที่มันมีกรอบวางอยู่แล้วค่ะก็คือทำหนังสือจากกระทรวงการต่างประเทศที่คุณมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณมาริศไปอยู่ไหนคะ ก็ทำหนังสือไปถึงกระทรวงการต่างประเทศของเขมรสิคะ บอกเขาว่า
อืม
ถ้าจะทำอย่างไรจะขึ้นมาดูอย่างไรมีกรอบปฏิบัติสวยไหมคะง่ายกว่าไหมคะ ดีกว่าไหมคะบอกว่าเอาเอาทหารถอนออกมาเออทหารเขมรถอนออกไปมันไม่ถึงขนาดใครต่างคนต่างถอนค่ะปราสาทตาเมือนธมไม่ใช่ no man's land ค่ะ
อืม
เป็นโบราณสถานค่ะ
อันนี้เองคือกำลังทำให้เป็น no man's land
มันไม่ใช่ค่ะ
เออ
คุณก็แค่เอารัฐมนตรีต่างประเทศของคุณซึ่งอยู่ไหนคะคุณมาริศอยู่ไหนคะถ้าคุณไม่อยากทำงานคุณไปบอกคุณทักษิณว่าไม่อยากทำแล้วเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วล้าแล้วรวมถึงคุณทูตนอกแถวด้วยอะค่ะแล้วคุณก็หารัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่คุณอยากได้ใครคุณก็ชี้ได้หนังใจประเทศนี้เป็นของคุณอยู่แล้วนี่คะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่ยอมรับเท่านั้นเองว่าคุณเป็นเจ้าของประเทศแต่คุณชอบอ้างอิงว่าคุณเป็นเจ้าของประเทศการแก้ไขปัญหาตาเมือนธมนั้นเนี่ยจะไม่เกิดความรุนแรงยกระดับขึ้นมาเลยถ้าคุณภูมิธรรม
อืม
เข้าใจ
อืม
เข้าถึงหัวอกของคนทั้งสองประเทศและรักทหารเท่าที่ทหารเขารักคุณภูมิธรรม
อ่า อืม คือยิ่งฟังยิ่งงงนะปัจจุบันให้ถอยออกมาในแต่ละจุดแต่ไม่ใช่ให้ถอยและให้เขามายึดมันคืออะไรวะ
ถอยเยอะนะคะ <laughs> ถอยเยอะนะคะเข้าใจไหมคะ
เออนะ